สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ RU Healthy สุขภาพดีๆ เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อวิรุธอุ่นอารมณ์ อาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กล่าวถึงนิยามและวิธีการรับมืออย่างไร เมื่อเราอาจจะต้องเจอกับคน toxic ในสังคม เราไปติดตามกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราอาจนิยามของคำว่า toxic หมายถึงสิ่งที่เป็นพิษ เป็นอันตรายต่อคนหรือสิ่งรอบข้างครับ ซึ่งหากนำมาขยายลักษณะของบุคคล ก็จะหมายถึงบุคคลที่สร้างปัญหา ความขัดแย้ง หรือส่งความรู้สึกด้านลบ ให้กับคนรอบข้างนั่นเองครับ ในทางจิตเวชศาสตร์ยังไม่มีการวินิจฉัยที่แน่ชัดว่า ความ toxic เป็นโรคหรือความผิดปกติ แต่มีการวินิจฉัยแนวคิดพฤติกรรม ที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านความสัมพันธ์ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับคำว่า toxic เรียกว่าบุคลิกแปรปรวนครับ toxic เป็นพฤติกรรมที่อาจถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กครับทำให้แสดงออกพฤติกรรมนั้นออกมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อย่างไรก็ตามความ toxic อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่โดนบีบบังคับ สถานการณ์คับขันไม่ทันได้ตั้งตัวมาก่อน หรืออาจจะมาจากความผิดหวังในตัวเอง ตัดสินตัวเองอย่างหนัก เป็นผลให้เกิดการนำความคิดหรือว่าความรู้สึกของตนเอง มาตัดสินคนอื่นไปด้วย และทำให้มีพฤติกรรมที่สร้างปัญหา ความขัดแย้ง หรือส่งผ่านความคิดด้านลบให้กับคนอื่นแทน โดยคนที่ toxic นี้เองครับ อาจนำไปสู่ toxic relationship หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ โดยเกิดขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนขึ้นไป ที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้ง ปัญหาหรือความรู้สึกด้านลบครับ ที่ส่งผ่านระหว่างกันจนทำให้เกิดความอึดอัดขึ้นในทุกๆฝ่าย เรามาดูลักษณะของคน toxic ที่พบได้บ่อยนั้นก็คือ 1 เลยครับ ติติง มักจะโฟกัสเฉพาะจุดที่เป็นปัญหา และมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ในหัว ซึ่งคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ถ้าใครทำนอกเหนือจากนี้จะมองว่าไม่มีความคิดไม่ดีหรือผิดครับ 2 เลยก็คือระเบิดอารมณ์ครับ ชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล โดยเฉพาะในเรื่องที่ตนเองผิด มักจะใช้อารมณ์โกรธหรือโมโห เสียงดังก้าวร้าวใส่คนอื่น เพื่อต้องการควบคุมและต้องการลดความรู้สึกผิด หรือขายหน้าที่เกิดขึ้นครับ 3 ครับ ชอบชมไปงั้นๆ ซึ่งไม่ได้ชมออกมาจากใจ แต่ชื่นชมเพื่อให้ได้ประโยชน์บางอย่างเช่น ชมเพื่อจะใช้งานเพิ่มหรือว่าชมเพื่อหวังผลครับ 4 เลยครับ ฉันเป็นศูนย์กลางเพื่อต้องการควบคุมคนอื่น และทุกคนต้องทำตามที่ตนเองต้องการ หรือต้องปรับตัวเข้าหาตนเองมากกว่าที่ตนจะปรับตัวเข้าหาคนอื่นครับ 5 เลยครับ วางหมากปั่นหัว ชอบยุแยงให้คนอื่นทะเลาะกัน แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ส่วนใหญ่มักจะเห็นได้ชัดในที่ทำงานที่มีการแข่งขันสูงครับ 6 เลยครับทำตัวตกเป็นเหยื่อ รับบทเป็นพระเอกนางเอกทำตัวเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะทำอะไรจะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองให้คนอื่นมองว่า ตนเองเป็นผู้ถูกกระทำและควรได้รับความช่วยเหลือครับ เรามาดูวิธีการรับมือกับคน toxic กันบ้างนะครับ นั่นก็คือการไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่แก้แค้น เพราะนั่นนำไปสู่การเป็นหนึ่งในคน toxic และทำให้ระบบความสัมพันธ์ที่ toxic ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ พยายามหลีกเลี่ยงคน toxic ให้ได้มากที่สุดครับ ทั้งทางด้านสถานที่และจิตใจ ให้สร้างขอบเขตการทำงานหรือเรื่องที่ต้องการพูดคุยกัน แต่หากสร้างขอบเขตได้ยาก อาจจำเป็นจะต้องให้การสะท้อนกลับ โดยใช้ข้อมูลอย่างเช่น ใช้กฎเกณฑ์หรือว่ากฎหมายหากจำเป็นครับ การพบปะผู้คนในสังคมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับ หากเจอคน toxic ให้ลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้รายการ RU Healthy ได้หมดเวลาลงแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ